ผมจะถอดรหัสนะฮะ รหัสกายเนื้อกับกายทิพย์มันคืออะไรนะครับ เอากันว่ามันมีปรมาณูอะตอม โมเลกุล อนุภาค และอนุมูลอิสระ ทั้งหมดนี้นะครับ มันอยู่ใต้ที่พลดาวครับ จะมีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวมฤตยู ดาวราหูนะครับ กลุ่มนี้นะครับ เป็นพวกอิเล็กตรอน ประจุไฟฟ้าลบครับ แล้วก็นิวตรอน ประจุไฟฟ้ากลาง ส่วนดาวพฤหัส ดาวพุธ ดาวเนปจูน ดาวเกต อันนี้อยู่ในกลุ่มโปรตอนครับ มีประจุไฟฟ้าบวก ถ้าเราแยกนี้ออกได้นะฮะ จากโหราศาสตร์มาเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย นิวตรอน ประจุไฟฟ้ากลาง ฉะนั้น เมื่อเรามีอิเล็กตรอนลบ โปรตอนบวก นิวตรอนกลางก็จะมาแทรกกับเป็นตัวมาเชื่อมนะครับนะ นิวตรอนก็จะมีดาวพลูโต ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ครับนะ เป็นนิวตรอน นี่เราจะถอดเห็นเลยครับนะ ในคัมภีร์ปฏิจจสมุปบาทนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ย ดาวอะไรบ้าง เห็นเลย เนี่ย เราจะเห็นเลยครับ 12 ราศีนี่นะครับนะ อวิชชา อวิชชานี่คือนิวตรอนครับ เข้าได้ทั้งโปรตอนแล้วก็อิเล็กตรอนนะครับนะฮะ ส่วนราหูนี่อิเล็กตรอนครับ ดาวเกตนี่ก็โปรตอนนะครับ ดาวจันทร์นี่นิวตรอน ดาวอาทิตย์อิเล็กตรอน ดาวพุธโปรตอนครับ ดาวศุกร์ก็นิวตรอน ดาวอังคารนี่อิเล็กตรอน ดาวพฤหัสโปรตอนครับ ดาวเสาร์นี่นิวตรอน ดาวมฤตยูนี่อิเล็กตรอนครับ แล้วดาวเนปจูนนี่ก็โปรตอนครับ ฉะนั้นเมื่อเราแบ่งดาวได้นะครับ เราสามารถนั่นได้เลยครับนะ คือหมายถึงว่า นิวตรอนเนี่ยไม่มีประจุไฟฟ้าครับ สามารถทะลุทะลวงผ่านเหล็กกำแพงได้ ไม่มีอำนาจไฟฟ้าชนิดไหนต้านทานปิดกั้นได้ครับ นิวตรอน จึงถูกใช้ทำหัวจรวด แล้วก็หัวกระสุนปืนครับนะฉะนั้นตัวนี้แรงมาก นิวตรอนอยู่ที่ไหนครับอยู่ในดวงอาทิตย์ครับ จิตจันทร์นามรูปนะครับ ส่วนดาวเกต แล้วก็รูปราหู คุมกายเนื้อและกายทิพย์ กายเนื้อสังขารราหูครับนะฮะ เลข8กายทิพย์คือวิญญาณเลข9กายเนื้อสังขารนะครับมันจะต้องคู่กันนะครับ8กับ9ฉะนั้นถ้าเราจะ ถอดสมการออกมานะครับนะ อนาคตปัจจุบันอนาคต คือดิน อนาคตคือดินคือดาวพุธ ร่างกายจะไม่เน่าเปื่อย ถ้าเราใส่ประหลอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลดมันกำลัง17โปรตอนนะครับนะ แล้วก็อังคารธาตุน้ำปัจจุบันครับ เลือดหล่อเลี้ยงร่างกายก็แร่เหล็กนะครับลดขม กำลัง8ครับและอิเล็กตรอน ส่วน อนาคตไฟครับ พฤหัส มีน้ำ ไฟทำให้อุ่นครับกายเนื้อแร่สังกะสี รสหวานกำลัง19โปรตอนครับ ก็จะครบ3นะ ตอนนี้โปรตอนเนี่ยประจุไฟฟ้าบวก อยู่จุดศูนย์กลางของนิวเคลียส มีนิวตรอน ประจุไฟฟ้ากลางปรมาณู ส่วนเจตสิกนี่คือกายทิพย์ครับนะฮะ จับต้องไม่ได้ไม่เห็นครับนะ วิญญาณดาวเกตเนี่ย จะมีกลิ่นมีรส แล้วก็โอชะครับนะกายทิพย์จะมีนิวตรอน ปัจจุบัน อดีตปัจจุบันอดีตนะฮะ ก็จะมีไฟอาทิตย์ เป็นไฟย่อยอาหาร แร่ทองรสเผ็ด กำลัง6ครับเป็นอิเล็กตรอน ส่วนอดีตลมดาวศุกร์นะครับเป็นลมหายใจ แร่ทองแดงครับรสฝาดกำลัง21ครับอันนี้คือนิวตรอน แล้วอดีตดาวเสาร์ครับนะฮะ เป็นกระดูกสันหลัง แร่ตะกั่วคาร์บอนรสเปรี้ยว กำลัง10ครับนิวตรอน
bye bye เดี๋ยวพี่ฝากปลาไว้โอเคจ้ะ
อิเล็กตรอน ชีวิตินทรีย์ เจตสิกก็คือแร่ธาตุโมเลกุล และปรมาณูเป็นประจุไฟฟ้าลบ เล็กที่สุด จิตวิญญาณนี่กำเนิดจากดาวพลูโตนะครับ แล้วก็ เป็นธาตุไฟ เป็นนิวตรอนครับจิตใต้สำนึก โดยผ่านอิเล็กตรอนอาทิตย์ ควบคุมวิญญาณ จากกาแล็กซี่สู่ดาวฤกษ์ 27 กลุ่ม สร้างกระดูกผ่านดาวเสาร์ 7 จักระ จิตวิญญาณธาตุน้ำจากดาวเนปจูนโปรตอนนะครับ โตเหนือจิตสำนึก สร้างกายเนื้อผ่านดาวอังคารอิเล็กตรอนครับ ควบคุมสังขารกายเนื้อผ่านพฤหัส